รายการฟีฟ่าหมาพาไปเป็นรายการที่เหมาะสมทุกวัยเราตั้งใจจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับบ้านไหนที่เลี้ยงน้องหมาและน้องแมวที่อยากพาน้องๆไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆเราจะ guideline ให้ดีที่สุดและที่สำคัญเราอยากจะเก็บ story นี้ไว้ในความทรงจำที่มันชัดที่สุดก็แค่นั้นเองนะครับผม
อี พี ห้า ภูทับเบิก สองวัน สองคืน สามวัน ไม่ใช่ สองคืน สามวัน ถูกแล้ว ไปชม ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ผาชมวิวนะครับ เดี๋ยวเนี่ยก็ในห้องเนี่ยก็จะมีห้อง ดี สาม ดี สี่ แล้วก็มีห้อง B นะครับ เป็นห้องกระจกก็อยู่โซนฝั่งหน้าผานะครับ ส่วนฝั่ง ดี สาม ดี สี่ เนี่ยจะอยู่อ่าเขาเรียกว่า มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็น เห็นภูเขานะครับ แล้วก็เห็นวัดนะครับเดี๋ยวก็มีทั้งสองโซนนะครับ ก็อยู่ที่ว่าคนเลือกโซนนี้ก็จะถูกหน่อยนะครับ โซนริมหน้าผาก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันติดหน้าผาแล้วก็เห็นหมอกแบบเต็มเต็มตาเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ยังไงผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมไร่ผาชมวิวอีกครั้งนะครับ เพจนี้เท่านั้นนะครับผม ใครมาจากเพจฟีฟ่าหมาพาไปอย่าลืมนะครับ บอกไปเลยนะครับ น้องหมาฟรีนะครับ ไม่งั้นคุณเสียสามร้อยนะแล้วก็คุณบอกว่ามาจากฟีฟ่าหมาพาไปฟรีเลยครับผมฝากไว้ด้วยนะ บาย สวัสดีครับ รายการฟีฟ่าหมาพาไป อี พี ห้า แล้วนะครับผมก็วันนี้มากับน้องฟีฟ่าเช่นเดิมนะครับ ขาดไม่ได้คนนี้นะครับ ก็วันนี้มาที่ภูทับเบิก เราอยู่ที่ไร่ภูผาชมวิวนะครับเราพักที่นี่ สาม วัน สอง คืน เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวเราเก็บมาชมนะครับอ่ะสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ใครอยากจะมาเนี่ยเพจขึ้นตรงนี้นะครับ ก็สามารถแคปจอแล้วก็แจ้งแอดมินได้เลยว่ามาจากเพจฟีฟ่าหมาพาไปนะครับ สามารถแลกรับได้เลยก็คือฟรีน้องหมา สามร้อย ปกติคุณมาคุณเสียน้องหมาแล้วนะ สามร้อย อันนี้ประหยัดไป สามร้อย ถือว่าเป็นค่าหมูกระทะไปแต่เดี๋ยววันนี้มื้อเย็นเรามีหมูกระทะด้วย เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูนะครับ เนี่ยครับด้านหลังผม ด้านหลังผมเป็นวิวแบบ ภูเขาลายล้อมแล้วตอนเช้าหมอกมันจะขึ้นมาทับหัวผมนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ อันนี้เป็นห้อง อ่าไซส์ที่เป็นนอนได้สี่คนนะครับ มีระเบียงหน้าห้องนะครับ เดี๋ยวผมถ่าย insert ไปให้ดูนะครับ นี่นะน้องฟีฟ่า นะครับ ห้องนี้สี่คนนะครับ แล้วก็ราคาตอนนี้อยู่ที่ สี่พัน นะครับอ่าถ้าเป็น weekend สี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็สิ้นเดือนนี้เจ้าของแจ้งมาแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าสิ้นเดือนหน้าเนี่ยราคาอาจจะไม่ตรงตามที่ผมพูดนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าขึ้น ห้าร้อย บาทนะครับ ผมน้องหมา สามร้อย นะครับสำหรับห้อง type นี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยบอกว่าคุณมาจากรายการฟีฟ่าหมาพาไปเนี่ยไอ้สามร้อยคุณไม่ต้องเสียหรอกครับ คุณแค่ยื่นให้เขา แต่ว่าก่อนคุณจะยื่นคุณกดไลค์กดแชร์ก่อนนะไม่งั้นฟีฟ่าโกรธนะ ผมบอกก่อนนะฟีฟ่าโกรธเลยนะทุกคน นะ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศกันละกันนะครับภูทับเบิก บรรยากาศช่วง หลังจากเราพักเหนื่อยกันเรียบร้อยแล้วก็สั่งชุดหมูกระทะห้าร้อยบาทนะครับที่นี่มาสั่งได้ทางเพจก็ได้ล่วงหน้าไว้ก็ได้นะครับหรือว่ามาถึงแล้วก็มาสั่งก็ได้ก่อนทุ่มครึ่งนะครับก็เป็นชุดหมูกระทะนะครับเดี๋ยวเราให้ดูวิดีโอสวยๆยั่วๆแต่บรรยากาศที่นี่ดีจริงๆครับบรรยากาศนี่คือตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับแต่ว่าลมเนี่ยเย็นลมเย็นแบบปะทะผิวเรา เหมาะกับหมูกระทะจริงๆนะทุกคนนะครับยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไร่ผาชมวิวนะครับ
หกโมงสี่สิบห้านะครับ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่อ่ะ น่าจะประมาณผมคิดว่าน่าประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามครับ เย็นสบายอะครับ เย็นสบายเลยนะครับ แล้วก็เมื่อคืนฝนตกเยอะด้วยนะครับ วันนี้หมอกข้างดีเลยครับ แบบอากาศคือแบบสดชื่น สดชื่นประมาณนั้นเลยครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ข้าวเช้าเขาก็มาแล้วอะข้าวเช้ามาหกโมงกว่าแบบโอ้โห กินไปชมหมอกไป เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับผม
เนี่ยครับทุกคนข้างหน้าห้องเรานะครับก็จะสามารถแบบเชื่อมลงมาตรงนี้เป็นตะข่ายได้นะครับซึ่งตะข่ายมันก็มีกองสองชั้นข้างล่างนี่เป็นแบบตะแกรงนะ นะครับประมาณนั้นนะครับซึ่งแบบ ทุกคนลองดูครับ ตากล้องแพนไปหน่อยแบบโอ้โหดูหมอกครับ ดู ที่ผมเปิดหัวไปว่า เมืองแห่งขุนเขาและสายหมอกนะครับทุกคนลองดูว่ามันไม่ไม่เวอร์นะครับซึ่งมันหมอกจริงๆนะครับแบบ โอ้โห มุมขวาผมนี่มันหมอกแบบ ขึ้นมาจะถึงที่พักแล้วครับทุกคนประมาณนี้ครับแล้วแบบเมื่อคืนฝนตกใช่ไหมต้นไม้เขียวชะอุ่มเลยครับชะอุ่มเลยประมาณนั้นเลยนะครับทุกคนไปดูบรรยากาศกันเพิ่มเติมนะครับผม สวัสดีนะครับคืนที่สองแล้วนะครับซึ่งเราก็เช็คเอาท์ตอน สิบเอ็ดโมงนะครับจากห้องกระจกแล้วย้ายมาอีกห้องหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นห้อง ดี สาม นะครับมันจะมี ดี สาม ดี สี่ นะครับห้องที่เราอยู่เมื่อวานคือ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ มันจะเป็นห้องกระจกนะครับเป็นรหัสโค้ดนะครับส่วนห้อง D เนี่ยก็จะเป็นหน้าระเบียงที่ไม่ใช่อยู่ติดหน้าผานะครับซึ่งมันก็จะไม่เห็นแบบหมอกเต็มๆนะครับแต่ฝั่งเนี่ยก็จะมีเป็นหมอกด้วยแล้วก็เป็นแบบสีเขียวแบบค่อนข้างเยอะทุกคนลองดูผมแพนกล้องมาให้ดูคือเนี่ยอันนี้คือหน้าระเบียงนะทุกคนที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือหน้าระเบียงนะครับซึ่งมันจะเห็นเขียวสลับหมอกนะครับแล้วก็จะเห็นมุมวิว วิววัดเห็นไหมครับเห็นแบบหูอย่างกับแบบเอาจริงอย่างในหนังอะเห็นมือผมปะที่ผมชี้อะคือแบบหูมันเป็นแบบเห็นยอดมงกุฎแบบ มันสวยอะ อารมณ์ประมาณนั้นอะนะครับซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูในห้องนะครับคร่าวๆในห้องก็จะเป็นอย่างนี้เลยเป็นกระจกแบบเปิดปิดนะครับบานใหญ่เริ่มเติมเลยนะครับก็แบบเชื่อมต่อกับห้องเลยห้องจะมีระเบียงอยู่แล้วใช่ไหมเข้ามาก็เป็นเตียงหกฟุตก็นอนได้สองคนสบายๆนะครับน้องหมาหนึ่งตัวเหลือๆนะครับห้องนี้ก็มีพัดลม อ่ามีพัดลมมีทีวีด้วยแต่ห้องนู้นไม่มีทีวีนะครับมีโต๊ะแล้วก็มีพวกชากาแฟโอวัลตินมีกาน้ำน้ำร้อนให้นะครับน้ำเปล่าให้ service ให้นะครับราคาห้องนะครับห้องนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับวันธรรมดาส่วนอ่าวันที่แบบ weekend วันหยุดวันนักขัตฤกษ์ก็อยู่ที่ สองพัน นะครับผมน้องหมาสามร้อยนะแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่ามาจากน้องฟีฟ่าหมาพาไปอ่ะคุณจะได้ฟรีสามร้อยไปเลยนะครับแต่ว่าคุณต้องแคปจอนะครับว่าคุณมาดูวิดีโอจริงๆนะครับเงื่อนไขในการเข้า รับสิทธิ์เนี้ยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไร่ผาชมวิวนะครับผม
แล้วเราก็แบบเที่ยงแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องไปไหนอะอารมณ์ประมาณว่าบรรยากาศมันดีอะเราก็สั่งที่นี่มีอาหารมาให้กินด้วยนะครับ ก็คือ อ่าสามารถสั่งได้เลยทางทางเพจก็ได้นะครับ หรือว่า โทรไปหาเขาหรือว่าเดินไปหาเขาก็ได้นะครับ ก็มีทั้งแบบกะเพราหมูกะเพราอะไรพริกแกงข้าวผัดอะไรมีครบ อันนี้เราสั่งมาก็เป็นหมูพริกแกงนะครับขออภัยหมูพริกแกง ข้าวผัดหมูนะครับ แล้วก็ยำวุ้นเส้นนะ คิดเอายำวุ้นเส้นให้เยอะขนาดนี้นะครับสองคนจะกินหมดไหม ยำวุ้นเส้นเนี่ยราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนพวกพริกแกงเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ประมาณนั้นส่วนข้าวผัดก็ เจ็ดสิบ บาทพริกแกง เจ็ดสิบ บาท ราคาดีนะครับผมนี่ขนาดอยู่ที่ท่องเที่ยว เจ็ดสิบ บาท โอ้โห ทุกคนไป เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินก่อนละกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ไร่ผาชมวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ที่ถูกนะครับ ระวังเพจปลอมไว้ด้วยละกันนะครับผมอ่ะ รสชาติดีนะทุกคน กินแล้วก็เปิดประตูอย่างนี้แล้วแบบโอ้โหเห็นวิวแบบอื้อหืออันนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับทุกคนที่เนี่ยที่ผมคุยอยู่ฝนตกปล่อยๆแล้วก็หมอกนี่คือแบบฟุ้งกระจายเลยครับฟีฟ่าชอบมากอะ หลังจากเราพักผ่อน วันที่สองนะครับผมก็ช่วงบ่ายแก่ๆเนี่ยเราก็มาสถานที่ใกล้เคียงครับจากที่พักประมาณสองโลสามโลประมาณนั้นครับก็เราอยู่ที่วัดป่าภูทับเบิกนะครับซึ่งผมมาครั้งแรกที่วัดป่าเนี่ยผมรู้สึกแบบโหยวัดใหญ่อลังการมากครับแล้วที่นี่มีถือศีลด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศกันแล้วกันนะครับ
Hello ทุกคน วันนี้วันที่ สาม แล้ววันเช็คเอาท์นะครับ ยังไงก็ฝากไร่ผาชมวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเพจให้ตรงนี้แล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับ เพจจริงต้องคนกดไลค์ เจ็ดจุดสาม หมื่นนะครับ ระวังเพจปลอมด้วยมีช่วงนี้เพจปลอมระระบาดนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยที่พักที่นี่โอเค บริการดีข้าวเช้าตรงเวลามากนะครับ แล้วก็ที่นี่มีอาหารกลางวันเย็นสามารถสั่งได้เลยนะครับ บรรยากาศคือดีมากครับที่นี่ไม่ต้องมีเครื่องปรับอากาศเลยนะครับ ก็เป็นที่ที่แบบ สุดๆนะครับ ก็คือสูดอากาศเต็มปอดนะครับ แล้วก็ฟีฟ่าก็ชอบมากนะครับ บรรยากาศดีมากๆ ฟีฟ่ามองกล้องหน่อย ลาไปก่อนนะครับผมอ่ะบ๊ายบาย ภูทับเบิก บ๊ายบาย